ประพันธ์แล้วสรุปความรู้เรื่องหมดแล้วทีนี้นักเรียนมาดูตรงนี้นิดหนึ่งตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่งนะคะทั้งนักเรียนต้นทางและนักเรียนปลายทางตอบคำถามเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ในการเรียนนะสามชั่วโมงยังเนี่ยสามชั่วโมงยังสังทอง สามหรือสอง สามแล้วสามแล้วอ่ะสามชั่วโมง ตอบคำถามคุณครูสักหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาเจ็ดข้อพอ อ่าเจ็ดข้อใครเป็นผู้แต่งบท ละครเรื่องนี้ ใครเป็นผู้แต่งบทละครเรื่องนี้ให้นักเรียนเขียนโจทย์ไว้ก่อน นะเขียนโจทย์ของแต่ละข้อไว้แล้วถ้าไม่ทันในชั่วโมงนี้ให้ไปทำเป็นการบ้านนะคะทั้งนักเรียนต้นทางและนักเรียนปลายทางนะ เอาโจทย์ไปก่อนเอาโจทย์ไปก่อน นักเรียนจะใช้วิธีการจดโจทย์ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเรียงลงมาเลยให้หมดเลยก็ได้ แล้วนักเรียนก็ไปตอบคำถามเขียนตอบคำถามตอบข้อหนึ่งตอบข้อสองทีหลังนะคะเพราะว่าในแต่ละข้อเนี่ยนักเรียนใช้วิธีการอธิบายหรือตอบคำถามแต่ละข้อเนี่ย นักเรียนไม่สามารถเว้นบรรทัดได้เพราะมันจะไม่เท่ากันข้อหนึ่งอาจจะตอบสั้นข้อสองอาจจะตอบยาวเพราะฉะนั้นเขียนคำถามลงมาให้ได้เจ็ดข้อก่อนครูมีให้เจ็ดข้อได้ไหมคะอ้าวได้ไปดูคำถามข้อที่สองให้นักเรียนทั้งต้นทางและปลายทางจดค่ะทำไมนางจันเทวีจึงต้องไปอยู่ในป่า ให้นักเรียนตอบสั้นๆนะคะแล้วให้คุณครูเข้าใจได้นะจากความเข้าใจของนักเรียนนะสองข้อแล้วนะคะ นักเรียนปลายทางนักเรียนเร่งมือหน่อยนะคะเหลือเวลาอีกหกนาที แล้วก็ให้นักเรียนไปอ่าน นะอ่านอีกรอบหนึ่งนะคะพรุ่งนี้ก็จะมาต่อกันที่แผนผังความคิดนะคะหรือว่าจะเป็นการเขียนแผนภาพโครงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสังทองนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องกลับไปทบทวนโดยวิธีการอ่านเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งทำได้ไหม ได้สบายมากเรื่องอ่านหนังสือแค่อ่านหนังสือเองใช่ไหมใช่แล้วก็ตอบคำถามคุณครูเจ็ดข้อเพื่อรอการเขียนแผนภาพโครงเรื่องหรือแผนผังความคิดในชั่วโมงต่อไปด้วยนะคะเรียบร้อยไหมข้อที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนต้นทางและนักเรียนปลายทาง อ่ะมาดูข้อที่สามมีคำถามให้นักเรียนตอบทั้งหมดเจ็ดข้อนะคะข้อสามนางจันเทวีไปอาศัยอยู่กับใครที่ไหน เนี่ยนักเรียนตอบได้เลยใช่ไหม ใช่ไหมใช่ เก่งมาก เรียบร้อยไหมคะ อ่าดูข้อสี่ต่อเลยค่ะข้อสี่ค่ะคำถามทำไมเทวดาจึงช่วยนางจันเทวีเทวดาเห็นท่าจะไม่ดีแล้วต้องช่วยแล้วถ้าช้าไปจะไม่ดีแน่ถ้าช้าไปนางจันเทวีจะต้องลำบากมากกว่านี้นะแม่กับลูกก็จะไม่ได้เจอกันอย่างแน่นอนก็เลย ช่วยเหลือทำไมถึงช่วยอ่ะเพราะว่านางจันเทวีเป็นคนดีใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเป็นคนไม่ดีเทวดาจะช่วยไหม ไม่ช่วยเห็นไหมเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้อง ตั้งหน้าตั้งตาทำความดีนะคะ ต่อไปข้อห้าผ่านข้อสามข้อสี่ไหมคะ อ่าผ่านด้านหลังผ่านไหมลูกด้านหลัง เสร็จไหมคะ ข้อห้าค่ะ พระสังทำอะไรที่ทำให้นางจันเทวีเกิดความสงสัยและนางจันเทวีทุบหอยสังด้วยสาเหตุใด พระสังทำอะไรที่ทำให้นางจันเทวีเกิดความสงสัยและทุบหอยสังด้วยสาเหตุใด เอาจดเร็วเร็ว นักเรียนขึ้นมาป ห้า นักเรียนต้องเริ่มใช้ปากกาอยู่ตอนอยู่ป สี่ ใช้ปากกาหรือดินสอ อ๋อพอเริ่มใช้ปากกาแล้วก็ยังไม่ค่อยเคยชินนะนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะลบอยู่บ่อยครั้งนะเพราะฉะนั้นทำอะไรต้องเวลาเขียนนักเรียนต้องมีสติก่อน อ่านให้แน่ชัดก่อนแล้วค่อยเขียนไม่ใช่เขียนแล้วก็ลบเขียนแล้วก็ลบ เพราะว่าดินสอกับปากกาเนี่ย ดินสอมันลบได้ง่ายกว่าปากกามันลบยาก มีสติ ในการเขียน อ่านแล้วก็เขียนไม่ใช่ดูแล้วเขียนถ้าดูอย่างเดียวเนี่ยมันมาเขียนแล้วมันผิดแน่นอน อ่านแล้วเขียน พระสังทำอะไรที่ทำให้นางจันเทวีเกิดความสงสัยและนางจันเทวีทุบหอยสังด้วยสาเหตุใด เอาละผ่านไหมคะ ผ่านไหมคะ อ้าวผ่านนะคะ คุณครูและนักเรียนปลายทางคุณครูผ่านนะคะต่อไปข้อหกค่ะนักเรียนบอกความรู้สึกว่าชอบกลบทละครเรื่องสังทองตอนใด เพราะอะไรให้นักเรียนบอกความรู้สึกว่า ชอบกลบทละครเรื่องสังทองในตอนใดเพราะอะไรนักเรียนบอกว่าชอบ กลบทละครสังทองตอนที่ ตอนที่พระสัง ตอนที่บอกว่า เมื่อนั้นพระกุมารเยี่ยมหอยแลหาเนี่ยตอนที่พระสังทำไมคะ แอบ อืมดูอยู่ นะแฝงกายออกมาจะออกมาดูอยู่เมื่อเห็นไม่มีคนแล้วก็ออกมาเพราะอะไร เพราะอะไร นักเรียนก็อธิบายไป หรือจะชอบตอนที่พระสังออกมา ไล่ไก่ใช่ไหมไล่ตีไก่ ไล่ไก่ไม่ให้จิกข้าวแม่ที่แม่ตากข้าวไว้หรือชอบตอนที่ นางจันเทวีต่อยหอยให้แตกแล้วพระสังเสียใจนะพระสังเสียใจจนรู้สึกม้วยมอนเหมือนตายเลยเห็นไหมเหมือนตายแล้วทั้งเป็นเลยแม่มา ต่อยหอยสัง จะรักหอยสังจะรักตัวเองได้สักกี่วัน จะรักลูกได้สักกี่วันอ้าวเสร็จยัง เสร็จยังคะ อ้าวอีกหนึ่งนาทีเสร็จหรือยัง นักเรียนไปที่ข้อสุดท้ายข้อนี้นักเรียนได้ข้อคิดจากเรื่องสังทองนี้บ้างหรือไม่อย่างไร อ่านักเรียนช่วยกันตอบสิได้ข้อคิดอะไรบ้าง อ่ะเขียนไปตอบไป นักเรียนได้ข้อคิดจากเรื่องสังทองนี้บ้างหรือไม่อย่างไร ทำไมคะ ข้อคิดที่ได้ เกิดมาเลือกเกิดได้ไหมคนเลือกเกิดได้ไหม จะรู้ได้ยังไงว่าเกิดมาเป็นหอยใช่เปล่า เออแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเกิดมาเป็นเราทุกวันนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราไม่ได้เกิดมาเป็นกุ้งเป็นหอย คนเราเลือกเกิดได้ไหมคะ ไม่ได้แต่เลือกที่จะ
เป็นได้
อ้าวเลือกจะทำดีได้เลือกจะเป็นคนดีได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือทำไมคะข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ ความรักความกตัญญูที่มีต่อผู้มีพระคุณ อ่า เป็นสิ่งสำคัญนะคะถ้านักเรียนได้อะไรจากเรื่องนี้อีกนักเรียนก็เขียนลงไป เรียบร้อยไหมคะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนดูสไลด์นี้อันนี้คือข้อคิดที่คุณครูนำมาให้นักเรียนเป็นตัวอย่างนะคะก็คือคนเราเลือกเกิดไม่ได้และคนดีจะต้องรู้จักกตัญญูต่อผู้มีพระคุณคุณครูคิดว่าวันนี้นักเรียนได้อ่าเรียนรู้เรื่องกำเนิดสังทองคงจะได้มีความรู้นะคะแล้วก็ได้นำไปใช้นะได้อย่างเกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ